มานะคะวันนี้ส้มตำยั่วๆอีกแล้วค่ะ โอ้ยเสียบหมง มืดไปนิดมืดไปนิดนะคะ พอแล้วยังชิมหรือยัง
ใช้มือนะฮะ
อืม
อืม
อืมน้ำลายแตกน้ำลายแตก
อืมเผ็ดมาก อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเร็ว ใส่จานใส่จานใส่จาน อืม นะคะดูนะคะ ส้มตำยั่วๆอีกแล้วค่ะมานะคะ พี่หมง จะเผ็ดน่าดูขนาดเลยเนี่ยนะเผ็ดมากๆแน่ๆ ซื้อเองซื้อมา กินมันไม่แซ่บนะคะต้องตำกินเองนะคะมันถึงจะแซ่บถูกใจนะคะ ส้มตำยั่วๆในวันฝนตกนะคะโอ้ยสเรสเรส อืม
ดูนะ
ยั่วไหมคะ ตำพริกชัดๆนี่นะคะหน้าตา ยั่วๆจริงๆค่ะยั่วมากๆนะคะโอ้
อื
เอาใครนี่โอ้ตำเสร็จแล้วก็มารอนั่งกินเรามีสินค้าอะไรนำเสนอคะพี่หมง
ม มีปลาช่อนทะเลแล้วก็ปลาหวานครับ
อ๋ออันนี้เป็นปลาหวานงานะคะแพ็คละหนึ่งร้อยนะคะสั่งได้นะคะ
ปลาหวานงา ครับ
ทอดกรอบๆนะคะอร่อยเลยแล้วก็นี่นะคะเป็นปลาช่อนทะเลนะคะปลาช่อนทะเลนี่ขายถูกมากนะคะแพ็คละแปดสิบบาทนะคะ
ช่อนทะเลนะครับ แปดสิบบาทนะครับ
สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะลองชิมดูสิพี่หมงปลากรอบไหมกรอบไหม
อืม ครับ อื
อือหื
ม
อทอดกรอบๆอือหืออือหือ
ไม่คาวเลยนะครับอร่อยมากแล้วก็ไม่เค็มด้วยครับ
เค็มไหม ไม่เค็มนะคะอือหือปลาหวานงาเหรอลูก
ครับ ครับ
ปลาหวานงาสิ อือหือ
อืม
หวานกำลังดีกำลังแซ่บนะคะกินกับข้าวสวยก็อร่อย
ครับ ไม่หวานเกินไปนะครับ
ข้าวสวยก็อร่อยข้าวเหนียวก็แซ่บนัวแซ่บนัวนะคะนี่ไหนปั้นใส่ข้าวสิพี่หมง
อืม ครับ
อือนี่นะคะปลาหวานงา มานะเออมาเด้อค่ะกินข้าวนะคะนี่ก็แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่นะคะนี่พ่อนิวแกงให้ทานเนาะ
อืม
มีไข่ดาว
แล้วก็
มีส้มตำฝีมือืพี่มงนะคะโอ้ซีสรัสนะคะและที่อย่าลืมนะคะอาหารทะเลของเรานะคะมีปลาหวานงานะคะแล้วก็มีปลาช่อนทะเลนะคะปลาหมึกนะคะหมึกฝอยหมึกผ่านะคะสินค้ามากมายปลาแห้งนะคะอินทผลัมก็มีนะคะสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถทักแชท
อ ม
add ไลน์มาได้เลยนะคะศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สอง เก้านะคะโทรสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะนี่มานะคะทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ
ครับ
ยั่วๆค่ะยั่วๆ นี่ ยั่วๆเลยนะคะยั่วๆเลยค่ะสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีค่ะ